ซินเจียยู่อี่ซินนี้ฮวดไช้ Robinson Lifestyle จัดใหญ่มากแม่ เฉลิมฉลองศักราชใหม่ต้อนรับตรุษจีนเสริมความเฮงความปังกับงาน Robinson Lifestyle Happy Chinese New Year สองพันยี่สิบห้า ทำถึงเกิน วันแรกก็เสิร์ฟใหญ่เลยด้วยนางเอกระดับแถวหน้าของเมืองไทย คุณแอฟ ทักษอรมาพร้อมเครื่องประดับสุดล้ำค่ามูลค่ากว่าร้อยล้านบาท โอ้ว้าว เปิดตัวสุดอลังการในลุค The Queen of White Dragon โอ้โห ราชินีมังกรขาวที่แท้ทรู
ควงคู่มากับคุณมิว ศุภศิษฏ์
เสียงกรี๊ดดังสนั่นโรบินสันไลฟ์สไตล์ไปเลยจ้า
เป็นการเริ่มต้นปีใหม่ที่รู้สึกถึงความเป็นสิริมงคลค่ะ เพราะว่า
ค่ะ
ได้มาร่วมงานกับ Robinson Lifestyle ในงานตรุษจีนนะคะ แล้วก็โดยเฉพาะวันนี้ที่นี่มีกิจกรรมมากมาย เมื่อกี้ก็ได้มีเชิดมังกรนะคะ
ยังไม่พอเสิร์ฟให้อีกด้วยกับการอัปเดตดวงชะตาทั้ง สิบสอง ราศีกับหมอดูชื่อดังระดับประเทศอาจารย์คฑาชินบัญชร และนักแสดงอีกเพียบบอกเลยว่าใครอยากรับความเฮงความปังความสุขต้องไม่พลาดงานนี้เลย Robinson Lifestyle เขาจัดความโชคดีชุดใหญ่ให้
ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ เก้า กุมภาพันธ์นี้นะ
ไปรับความเฮงกันได้ที่ Robinson Lifestyle ทุกสาขาทั่วประเทศจ้า